เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่การที่เราจะตัดสินอะไร เราต้องดูประสบการณ์ คราวนี้ประเด็นเป็นอย่างนี้ว่าท่านที่ถามคำถามเข้ามาตอนนี้ มีความรู้สึกผิด ดูได้จากคำถามที่ส่งเข้ามาว่าการที่เธอไม่รับดอกไม้ของนักเรียนเนี่ยเป็นนำเสนอร้านค้าเนี่ย เธอรู้สึกแย่เธอเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แม้จะมีคำถามว่าใช่ไหมคะนั่นคือการตัดสินไปแล้ว คราวนี้ในเรื่องของจิต อะไรที่เรารู้สึกมันคือความจริง แล้วผมจะทำยังไง ถ้าผมถ้าผมเล่นบทพระเจ้าและพระเจ้าไม่ได้เล่นบทนี้พระเจ้าไม่ได้เล่นบทชี้ถูกชี้ผิด จุดที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็รู้ได้ด้วยตัวเองคือ ความรู้ที่แยกถูกผิดออกจากกันเขาเรียกว่าเป็นความรู้แบบปัจจตังปัจจตังไม่ใช่ไม่ตัดสินนะพอเรารู้ความจริงเรารู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไงและความรู้สึกถูกหรือผิดเนี่ยมันจะค่อยๆเบาบางลงสมมุติว่า ผมบอก ท่านที่ถามเข้ามาว่า จริงๆแล้วคุณไม่ผิดนะ เพราะว่าลูกศิษย์ของคุณที่สอนไปเนี่ยเขาไม่ทำและคุณก็ต้องแบกรับหน้าแบกรับความรับผิดชอบและเวลาเกิดปัญหาขึ้นคนแรกที่ต้องรับผิดชอบคือตัวเรา ซึ่งไปการันตีแต่เราก็รู้อยู่เต็มอกว่าผลงานที่ เอาไปทำนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นในแนวเดียวกันกับที่เราเคยส่งให้ร้านค้าต่างๆมันจะเรียกว่าเป็นความไม่ซื่อสัตย์ก็เป็นได้ แต่เราไม่สามารถจะอธิบายเรื่องนี้ให้กับกลุ่มนักเรียน ได้เข้าใจในแบบที่เราเข้าใจเพราะจุดโฟกัสของเขาก็คือการทำดอกไม้ขายหาเงินเลี้ยงชีพและได้เงินกลุ่มนักเรียนก็รู้สึกว่าคุณครูกินค่าหัวคิวแพง นะกินค่าหัวคิวจุดๆเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ซึ่งผมดูแล้วก็คือ มันมีเหตุและมีผลในตัวมันเองเพราะว่าคนคนหนึ่งกว่าจะเติบโตขึ้นมาและได้รับความไว้วางใจ จากร้านค้าต่างๆเขาต้องมีประสบการณ์เขาต้องมีการลงทุนแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มนักเรียนนั้นอยากจะเติบโตแบบครูก็ต้องลงทุน ก็ต้องให้ก่อนและคนที่น่าให้ที่สุด และเขาไม่ควรที่จะมาคิดน้อยเนื้อน้อยใจก็คือคนที่ให้วิชาความรู้ดังนั้นถ้าเราตีค่าวิชาความรู้ในแบบที่โอ้โห ครูเอาเปรียบครูทำไมคิดแพงจังแต่ถ้าเราทำสุดฝีมืองานนี้มันหล่อเลี้ยงเราไปได้ตลอดชีวิต ประเด็นถ้าเกิดว่าผมบอกว่าโอ้สิ่งที่คุณทำน่ะ มันไม่ผิด มันถูกต้องแล้ว มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับเพราะ ความรู้สึกที่เรารู้สึกไปแล้วเนี่ยมันได้สร้างตัวตน พร้อมๆกับสร้างเกราะป้องกันเอาไว้ เราแค่ถาม ว่าเราเห็นแก่ตัวไหม ถึงแม้ผมจะบอกว่า ไม่เห็นแก่ตัว ความรู้สึกมันรู้สึกไปแล้วมันจะต้องมีกระบวนการในกระบวนการหนึ่งที่เข้าไปแก้ไขความรู้สึก นั่นคือกระบวนการที่เข้าไปปรับทัศนคติ ความเชื่อทุกอย่างมันมีทัศนคติและความเชื่ออยู่เบื้องหลังเสมอเพียงแต่เราไม่รู้ว่า เราเชื่ออะไรเรามีทัศนคติแบบไหน ดังนั้น เรามองอีกมุมหนึ่ง ถ้าผมบอกว่าเออใช่ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเห็นแก่ตัว เราควรจะมีความรักแบบไม่มีเงื่อนไข เราควรที่จะช่วยทุกคนแบบที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเขาจะทำถูกไม่ว่าเขาจะทำผิดเฮ้ยเราต้องรักทุกคนแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนที่ผมสอนอยู่ในวิชาเศรษฐีผมพูดแบบนี้ก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่า คนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเห็นแก่ตัวคนที่กำลังรู้สึกว่าเราทำผิดเพราะผมพูดแบบนี้มันคูณสองคูณสามคูณสี่ มันก็เป็นทางที่แบบว่ามันก็ไม่ work ทั้งสองทางเข้าใจไหมครับท่านที่เรียนในคอร์สท่านที่ฝึกมาก็จะน่าจะเข้าใจในประเด็นที่ผมพูดนี่เป็นเหตุผลที่เราต้องมาฝึกฝนจิตนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่เราเกิดที่เราเห็นบนโลกใบนี้ที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มันไม่ได้ตรงไปตรงมาในแบบที่ตามองเห็น มันไม่ได้ตรงไปตรงมาในแบบที่ข่าวนำเสนอ มันมีอะไรอีกตั้งมากมาย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้ตรงไปตรงมาอย่างที่เราเคยเห็นและเคยเชื่อดังนั้น วิธีการก็คือเลือกที่จะละเว้นการตัดสินไว้ก่อน ก่อนที่คุณจะเชื่ออะไร การที่คุณจะเชื่ออะไรก็เป็นการตัดสินอีกรูปแบบหนึ่งแต่การตัดสินแบบไหน มันจะนำความ ผาสุกเบิกบานใจมาให้เราอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องมีประสบการณ์คราวนี้ในเคสนี้เราควรจะทำอย่างไรนะครับ สมมุติว่าเราไม่เคยฝึกฝนจิต เราติดจากความรู้สึกผิดละเฮ้ยฉันเป็นครู คำว่าครูเนี่ยเรามีทัศนคติแล้วก็ประสบการณ์ในแบบที่เราติดมาจากโรงเรียน เขาบอกว่าครูเป็นผู้ให้และพอมาเรียนรู้เรื่องจิตต้องให้แบบไม่มีเงื่อนไข แต่คุณจงมีประสบการณ์กับชีวิตนะผมบอกอย่าเพิ่งแค่ตัดสินจากตำราจากข้อที่เราเรียนมาจงมีประสบการณ์ ขอบคุณครับที่ถามผมเข้ามาผมได้มีโอกาสที่จะเอาคำถามเนี่ยมาบอกพวกเราให้พวกเราสามารถที่จะเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นจากการนำองค์ความรู้ของจิตไปใช้กับชีวิตมันจะเกิดผลจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมเน้นย้ำนะครับคราวนี้ ตอนนี้เผลอตัดสินไปแล้ว แต่ก็ไปดูว่าทัศนคติและความเชื่อเนี่ยมันมาจากคำว่าครู ครูต้องเป็นผู้ให้ครูต้องให้อย่างเดียวคราวนี้พอเรามีทัศนคติความเชื่อเกี่ยวกับครูในแบบเป็นผู้ให้และเราไม่สามารถจะช่วยลูกศิษย์ ทั้งทั้งที่รู้ว่าลูกศิษย์ไม่ได้ทำตามที่เราสอน แต่ความเชื่อทัศนคติเราเฮ้ยต้องไร้เงื่อนไขนะตรงนี้แหละมันนำซึ่ง ความรู้สึกผิดแล้วเราก็ตัดสินตัวเอง เห็นแก่ตัวมั่งละรู้สึกแย่มั่งละคราวนี้ชีวิตมันก็จะรู้สึก ดาวลงกับความรู้สึกนี้แล้วยิ่ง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  ได้ยินคำว่าคิดค่าหัวแพงจังคิด ค่าอะไรค่าเปอร์เซ็นต์แพงจังโอ้โหคำนี้ผมอยากให้เราเข้าใจจริงๆนะครับว่า บนโลกใบนี้เนี่ย มันยากมากในการที่จะอธิบายให้คนที่ยึดติดเรื่องเงินเข้าใจ มันยากมากที่จะใช้คำอธิบายให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองต้องได้มากที่สุด ต้องได้มากที่สุด โดยไม่คิดเผื่อแผ่อะไรนะครับมันยากมากจริงๆที่ทำให้คนเข้าใจเขาไม่รู้หรอกว่าประสบการณ์ชีวิตของเราเนี่ยกว่าเราจะเติบโตมาขนาดนี้กว่าเราจะมีเครือข่ายร้านดอกไม้และมูลค่าที่สำคัญที่สุดมันคือความไว้วางใจที่ร้านดอกไม้เหล่านั้นมีให้กับคนที่ทำซึ่งมันมีทั้งฝีมือประสบการณ์ความไว้วางใจ คราวนี้เวลาที่เราคิดเราคิดค่าเปอร์เซ็นต์มันคือตรงนั้น อย่าลืมว่าเราต้องมีครอบครัวต้องเลี้ยง เราต้องมีสามีภรรยาอะไรที่เราต้องเลี้ยงดูต่างๆนะครับเราทำคนเดียว เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วก็ออกมาสอนผู้คนพอสอนผู้คนทำมาหากินเสร็จปุ๊บเขาอยากไปส่งร้านค้าซึ่งเขาไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในจุดที่เราอยู่ได้ ค่าใช้จ่ายดำเนินการมันคือต้นทุนชีวิตที่เราสั่งสมมา กฎของจักรวาลคือ การแลกเปลี่ยนกัน การแลกเปลี่ยนกันนี้ถ้าเราเข้าใจกฎของจักรวาลเนี่ยมันก็ตอบยากนะว่า ท่านที่ถามมาบอกว่าเอ้ยค่าธรรมเนียมที่เราคิดกับลูกศิษย์เนี่ยมัน มันถูกหรือมันแพงมันพูดยากจริงเพราะในจุดจุดหนึ่งเราบอกว่ามันสมเหตุสมผล แต่ก็ยากที่จะอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจว่า มันแพงอ่ะเข้าใจไหมมันแพงแต่ในขณะเดียวกัน จำนวนเงินที่เขาจ่ายเท่ากันเนี่ย เขาไปซื้อหวยเขาไม่เสียดาย เขาไปทำอะไรในแบบที่เขาชอบเขาไม่เสียดายอย่างนี้เราจะตอบว่าอย่างไรบางคนนะจ่ายค่าหวยแต่ละงวดเนี่ย มากกว่าค่าลงทะเบียนเรียนด้วยซ้ำไป แต่พอมาเจอค่าเรียนรู้สึกว่ามันแพงเกินไป ทำไมไม่รวยสักทีแต่พอเก็บเงินได้ก็ไปซื้อหวยอย่างเงี้ยเราจะตอบว่ายังไง มันคือประสบการณ์และความชอบแต่ละคนดังนี้ ดังนั้นก็อยากจะบอกท่านที่ถามเข้ามานะครับว่า จงอยู่กับประสบการณ์นั้น และเติมความรักเข้าไป นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเลือกในทางที่คุณก็รู้ว่าถ้าคุณทำเกิดเหตุขึ้นมา มันอาจจะไม่คุ้มเพราะรูปแบบที่คุณสอนลูกศิษย์ไม่ทำตาม ลูกศิษย์ไม่ทำตามนั่นคืออะไร ท่านพุทธทาสภิกขุเคย พูดเอาไว้ว่า ถ้าสอนแล้วไม่ทำตามอย่าเรียกว่าครู ผมจำได้ครูบาอาจารย์ของผมไม่ว่าท่านไหนที่สอนผมมา คำแรกที่ท่านพูดคือ ผมสอนคุณยังไง คุณทำอย่างนั้น นี่คือปฐมโอวาท <laughs> ที่ท่านบอกผม และผมก็ไม่เคยสงสัยในสิ่งที่ท่านสอน ผมทำตามอย่างเดียว นะครับก็นับว่าเป็นลูกศิษย์ที่ใช้ได้นะครับถึงแม้ว่าบางครั้งในสิ่งที่ครูสอน มันขัดกับประสบการณ์ที่ผมเคยมีมาอย่างเช่นในตอนแรกๆเนี่ยท่านให้งานผมมา ผมทำงาน production ผมตัดต่อเป็นผมรู้สึกว่าผมเก่ง ผมก็จะทำในแบบที่ผมเคยทำมาโอ้ยเราใส่ความตั้งใจใส่ความหวังดีทุกอย่าง พอนำไปเสนอท่านท่านบอกว่า ไม่เอาแบบนี้ ไปทำมาใหม่ พอครั้งที่สองก็ยังไม่ผ่าน ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ให้ทำมาแบบนี้ ผมชอบแบบนี้ ซึ่งผมดูในแบบที่ครูบาอาจารย์ชอบแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันน่าจะดีกว่านี้ ผมเดินหยิบ กระดาษที่ท่านเขียนมาท่านจะเอาแบบเนี้ย ผมเดินหยิบออกมา แล้วผมก็ทำตามความต้องการของท่าน นั่นแหละคือการขัดเกลาสันดานศิษย์ ถ้าคุณยึดติดกับความเก่ง คุณสำเร็จไปนานแล้ว คุณไม่ต้องไปแสวงหาครูบาอาจารย์หรอก แต่พอวันหนึ่ง พอเจอครูบาอาจารย์ท่านสอนแต่ไม่ทำไอ้ตัวเก่งไง ตัวเก่งขึ้นมาครอบงำ เฮ้ยแบบนี้ดีกว่านี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องก้าวข้ามนะ ต้องฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามเรื่องพวกนี้เราเก่งทุกคนแต่ลองตั้งคำถามดูสิครับว่า ถ้าความเชื่อที่ว่าเราเก่งเหนือมนุษย์มนาเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ถูกต้องทำไมชีวิตเราอยู่ตรงนี้ ทำไมชีวิตเราไม่อยู่ตรงนู้นทำไมชีวิตเราไม่ทะลุ เพดานไปแล้วทำไมไม่เป็นอภิมหาเศรษฐีไปแล้วจะดูถูกตัวเองว่าไม่เก่งก็ไม่ใช่ ไอ้ครั้นจะอยู่กับความที่แบบว่าโอ้ มันเก่งมากแล้วไหนล่ะผลลัพธ์ก็ไม่ใช่ดังนั้นท่านที่ถามเข้ามาก็สบายใจได้นะครับคำแนะนำของผมคือ ผมไม่สามารถบอกได้เพราะผมไม่ใช่พระเจ้าและพระเจ้าไม่ตัดสินถูกผิดเราไม่ได้มาเรียนรู้ฝึกฝนจิตเพื่อ ชี้ถูกหรือผิด คุณรู้สึกผิดใช่ไหมตอนนี้ รู้สึกว่าเราเห็นแก่ตัวใช่ไหม จงมีประสบการณ์กับมัน จงอยู่กับมัน ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อคุณคนเดียวนะ ถ้าเกิด คุณภาพของงานมันไม่ได้ตามที่เราตกลงกับร้านไว้ และเกิดความเสียหายขึ้นมาโอเคเรารักลูกศิษย์ แต่ความเสียหายมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะตัวคนที่ถูกตำหนิ ร้านที่เขารับและเขาเชื่อใจเรา ก็ได้รับผลไปด้วยมันก็เกิดความเสียหายในวงกว้างอันนี้ก็ต้องนำมาพิจารณากันว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันทำให้ ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น มันแผ่กระจายไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณรับได้ มันเดือดร้อนเฉพาะตัวคุณ แต่ถ้าเกิดว่าสามีรับไม่ได้ล่ะภรรยารับไม่ได้ล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกของคุณ จะต้องรับผลกรรมจากการที่เราสงสารใครสักคนหนึ่ง แล้วลูกไม่มีเงินไปเรียนหนังสือ ลูกไม่ได้การศึกษาที่ดี เราจะรับผิดชอบมันยังไง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องนำมาคิดด้วย ดังนั้นจงมีประสบการณ์กับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกให้เต็มที่คำว่าให้เต็มที่ของผมก็คือว่า อย่าเพิ่งตัดสินว่าสิ่งที่เรารู้สึกเกิดขึ้นนั้นนะว่าเราเห็นแก่ตัวน่ะ มันเป็นคำตัดสินสุดท้ายว่าเราเห็นแก่ตัว ขอให้เปิดใจครับ เปิดใจในการที่จะเดินต่อไป เดินต่อไป อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มลูกศิษย์ที่เราสอนเกิดปรับตัวขึ้นมา หันมาทำดอกไม้ในแบบที่ครูสอน คุณก็สบายใจในการที่จะรับ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่า มันมีประโยชน์ คุณไม่ได้สอนแค่ทำดอกไม้ แต่คุณกำลังสอนให้เขามีชีวิต รู้จักรับผิดชอบ รู้จักเข้าถึงกฎของจักรวาลจริงๆ คุณต้องอดทนครับ ความรู้สึกผิดวันหนึ่งที่คุณมีประสบการณ์กับมัน และคุณเริ่มตระหนักรู้ในสิ่งที่คุณทำ คุณจะตระหนักรู้เลยว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำเนี่ย มันโอเคไหม มันจะเปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีก็ได้ หรือคุณจะปรับท่าทีว่า อ๋อ ไปแก้จุดนั้น แก้จุดนี้ ก็ค่อยว่ากันไป แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งตัดสินว่า เฮ้ย เราผิดหรือเราถูก ส่วนความรู้สึกที่เราเห็นแก่ตัวนั้นน่ะ มันตัดสินไปแล้ว พอมันตัดสินไปแล้วเสร็จปุ๊บ คุณแค่เข้าไปดูมันว่าเห็นแก่ตัวตรงไหน เห็นแก่ตัวตรงไหน ตั้งคำถามว่าเห็นแก่ตัวตรงไหน แล้วมองแววตาของลูก มองแววตาของสามี มองแววตาของเจ้าของร้าน คุณต้องรับผิดชอบชีวิตพวกเขาอย่างไร มันอาจจะได้ให้คำตอบคุณก็ได้ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะครับ มันจะนำอะไรมาสู่ชีวิต อย่าจบแค่ถูกหรือผิด เรามาเรียนรู้กันเพื่อจะดูว่าหลังจากที่เราทำไปแล้ว ตัดสินไปแล้ว เราจะได้รับอะไรต่อมาในชีวิต เอ้ย ถ้ามัน work โอเค แต่ถ้ามันไม่ work ก็เปลี่ยนเส้นทางได้ อย่าฝังใจกับการกระทำ การตัดสินในแบบเดิมๆนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้นะครับ ท่านที่เข้ามาก็เข้าไปย้อนฟังซ้ำนะครับ เรื่องของการออกจากความรู้สึกถูกหรือผิด การเร่งรีบตัดสินแบบที่เรายังไม่มีข้อมูลรอบด้านนะครับ ยั้งใจไว้ก่อน มันรู้สึกแย่ จงมีประสบการณ์กับมัน จงมีประสบการณ์กับมัน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงอะไร จนกว่าคุณจะได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันนำอะไรมาสู่ชีวิตบ้างนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ